สวัสดีครับผมพบกับผมเทพสเปิร์ม Channel นะครับ วันนี้ ผมพามาเปิดลูกเต๋านะครับ130ลูกนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ลูกเต๋ามันก็ราคา 2.1 นะครับ เท่าที่ผมเช็คมาเมื่อกี้นะ 2.2 นะครับ ถ้าผมขายเนี่ยผมก็ได้ 2M 2 แล้วก็ 660,000 นะครับ ประมาณ 2.8 นะครับ แต่กล่องตีบอกมันล่อซื้อมาเลยนะ 2.1 นะครับ ประมาณ 2.1 นะ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันว่า ผมจะได้กล่องเล็กกล่องใหญ่กี่กล่องนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ขอหลุดทุนก็พอแล้วนะ 2.8 นะ EP นี้ EP ก่อนก็คือไม่ได้ขาดทุนนะครับ EP ก่อนผมได้มา 500 EP ที่ 2 นะ ที่แรกเหมือนจะขาดทุนนะครับ อยู่ๆของมันราคาขึ้นนะครับ แต่ว่าลูกเต๋าราคา drop ลง ก็ถือว่าโชคดีของผมนะ แต่ EP นี้ ลูกเต๋าขึ้นนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้กำไรไหม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิด เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ ครับมาอันนี้นะครับ ผมได้กล่องใหญ่มา69 กล่องนะครับ จาก130 ลูกนะครับ ตัวนี้ก็ได้กล่องเล็กมา61 กล่องนะครับ เดี๋ยวมาเปิดจากกล่องเล็กกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ส่วน 500 1,000 5,000 ผมไม่ได้พูดนะครับ ตัวนี้กล่องเล็กนะ เดี๋ยวรอพูดยอดใหญ่ๆนะครับ พวกหลักหมื่นนะครับ ยังไม่ได้ยอดใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีแต่ 5,000 รัวๆเลยนะ 30,000 นะครับ มาแล้วมาแล้ว ดูดีดูดีหน่อย 30,000 นะครับ อันนี้เปิดไป 11 กล่องแล้วนะครับ ตัวนี้เหลือ 50 นะ 49 ละ 30,000 นะครับ เอ้าผมลืมจดเงินไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจดเงินไว้ก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้น่าจะได้ประมาณ 90,000 นะครับ 25,000 นะครับ 30,000 นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยอดใหญ่ 50,000 ครับ สวยเลย 25,000 นะครับ เหลือ 40 กล่องสุดท้ายนะครับ 37 ละ 25,000 นะครับ 25,000นะครับ 30,000นะครับ ถ้า 1M แตกคือยิ้มเลยนะ1เฮ้ย 500,000น่ะ เห็นกันปะ 500,000แตกครับ เฮ้ย 25,000นะครับ เมื่อกี้ 500,000แตกสุดสุดจัดเลย 30,000นะครับเราได้มา M1 แล้วนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เพราะยอดเงินผมมัน56ไง 30,000นะครับ 56 50,000อุ้ยดวงวันนี้ดีอะ ที่ 30,000มาครับ มารัวๆเลยอะ 30,000ครับ เฮ้ยอันนี้ได้ M1 เลยนะ M กว่าๆแล้วนะครับ น่าจะ M 1.1 M แล้วนะกล่องเล็กนะ 25,000นะครับ 25,000ครับ เหมือนจะไม่เกลือนะครับ EP นี้น่าจะได้อยู่นะ กล่องสุดท้ายนะครับ ได้1,000นะ ตัวนี้ผมได้ประมาณ 1.2M นะครับ เท่าที่ดูนะ ดูกันเลยนะ 1.2 กับ 1.3 นะ เดี๋ยวผมตีกลมๆเลยนะครับ ว่าได้ 1.3 นะ ตัวนี้ได้ 1.3 นะ กล่องเล็กผมได้ 1.3 แล้วเรามาลุ้นกล่องใหญ่กันนะครับ มันจะ ได้ถึง 1.5 ไหมเอ้ย มาว่ะ ขอไอเนี้ยก็เยอะๆก็พอแล้วนะครับ การันตีสัก5กล่องอะถ้า5กล่องได้คือได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เพชรมานะครับตัวนี้ ส่วนน็อตผมไม่ได้พูดนะครับ น็อต ปล่อยมันเลย ทับทิมนะครับ ไพลินตอนนี้ราคาดีนะครับ กล่องละ 5-6 หมื่นนะ มาแล้วมาแล้วดวงกำลังมา ผมลงขายเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับ ตัวนี้ก็ ภาวนาให้ตัวนี้ได้เยอะๆก็พอนะ กล่องตีบวกเนี่ย คิดตั้นมานะครับ เข็มมานะครับ มาอีกแล้ว เข็มเล็กนะตัวนี้ เข็มเล็กมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เหล็กคุณภาพสูงนะครับ ภาวนามันได้5กล่องก็พอแล้วนะ อุ้ยเข็มใหญ่ โอ้ คุ้มแล้วคุ้มแล้วเรา อันนี้กล่องหนึ่งนะผม ขอเคลียร์กันนะโอเคมาเปิดต่อนะครับเปิดไปด้วยเคลียร์ไปด้วยแล้วกัน ไอ้พวก เฮ้ย เข็มกลางนะครับมาโอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ก็100,000นะ120,000นะไอ้นี่140,000 260,000ไอ้นี่ 3.2 นะครับ 320,000นะ เฮ้ยเหมือนจะไม่เกลือนะครับ EP นี้ เหมือนจะไม่เกลือแล้วนะครับ มาดีนะครับตอนนี้ คุ้มแล้วล่ะผมว่า ไอ้นี่ตอนนี้ก็ขึ้นราคานะครับไอ้พวกน็อตเนี่ย น็อตราคาดีนะครับเป็นหมื่นเลยนะ อันละเป็นหมื่นนะนับได้เลยนะ ไพลินมานะครับแล้วก็เหล็กคุณภาพสูงนะครับ เราได้กล่องมา2กล่องแล้วนะเดี๋ยวผมจะนับแค่กล่องก็พอแล้วมั้ง ถ้าได้กล่อง สัก5กล่องก็ได้กำไรแล้วล่ะ ผมว่าน่าจะได้กำไรแล้วล่ะ ไอเนี่ยกับน็อตก็เยอะอยู่นะครับ เฮ้ย EP นี้ไม่เกลือนะครับ เนี่ยนะผมมาเรียงให้ไว้นี่นะครับ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะครับ พี่มาอีกแล้วเหล็กคุณภาพสูงนะครับเมื่อกี้ได้บุษราคำมานะครับ คิดตันนะครับ เหล็กนะครับตัวนี้ได้เหล็กมาอีกอะ น็อต ผมรู้สึกว่าเปิดลูกเต๋าทีไรก็ไม่เคยเกลือนะครับรู้สึกนะ ไม่รู้ว่า ดวงดีนะครับรู้สึกว่าจะดวงดีนะ ไอ้นี่ก็ถ้าเต็มนี่ก็เดี๋ยวผมมาเช็คราคากันนะ เฉพาะน็อตก็คุ้มแล้วผมว่า น็อต 7,000 นะ 73 21นะครับนี่201,000นะ 201,000ได้กล่องตีบวกกล่องนึงแล้วนะตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็ออกนะครับ201,000ออกอยู่แล้วแหละ ไอ้เนี่ย M1 แล้วนะ เดี๋ยวผมมาเปิดเอาอีก ให้มันได้อีกกล่องนึงนะ ได้แล้วล่ะ M1 อ่ะได้แล้วครับ ตามเป้าแล้วเรา5กล่องแล้วนะ คุ้มแล้วครับ ขอมาอีกได้ปะขอมาอีก ผมไม่มานะครับ สรุปว่าผมน่าจะได้มา EP นี้น่าจะได้กำไรเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมมาลองคำนวณให้ เดี๋ยวผมขอเวลาคิดคำนวณแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับตัวนี้ ผมขอลงขายของด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตามตลาดที่ผมขายไปก็ เดี๋ยวจะมาไล่นะครับ แล้วก็จะมารวมทีเดียวรวมกล่องเล็ก 1.3 นะครับ หรือไม่เดี๋ยวผมมาคิดกล่องเล็กอีกทีนึงนะเดี๋ยวมาลบนี่ก็ได้ แล้วก็หักออก 90,000 นะครับ ครับมาอันนี้นะครับ ตัวเงินผมได้ 1,114,135นะครับ แล้วก็ตัวกล่องใหญ่นะครับ ผมได้2,400,000นะครับ 57,771นะครับ ตัวนี้รวมกันได้ 3,571,000นะครับ904นะครับ ตัวนี้ผมถือว่าผมได้กำไรมา 700K นะครับ ประมาณ710นะครับ ประมาณนี้แหละ ผมมาไล่ดูแล้วนะ ตัวนี้คือราคานะครับ ราคาที่ผมขายได้นะ ไอ้พวกนี้ราคาดีมากนะครับ ไอ้พวกอัญมณีก็ล่อไปเยอะมากแล้วนะครับ ย่อล่อไป 800,000นะครับ อัญมณีแค่นี้นะ นิดเดียวเอง ผมก็เลยตกใจไง โอ้โห อัญมณีอะไรเนี่ย <laughs> แพงจัดเลย แล้วก็เข็มรวมกับเข็มแล้วมันได้ 1,200,000นะครับ <laughs> ถือว่าเรากำไรนะครับ กำไรเน้นๆเลยนะ ตัวนี้ค่าลูกเต๋าผมก็ 2.86 นะครับ ผมตีคร่าวๆเลยนะ เม็ดละไอ้10 เม็ดนะ เดี๋ยวขึ้นราคาอีกแล้ว10 เม็ด 202,000 202,000นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ตัวนี้ก็ถือว่าผมไม่เจ๊งนะครับ ผมเปิดมา 3 EP แล้วไม่มีเจ๊งนะครับ ไม่เหมือน EP ก่อนนะ X Team นะ <laughs> เจ๊ง2 EP เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์มาก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ ตัวนี้ ขอบคุณครับ